สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะนำท่านไปพบกับเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ทางธรรมชาติครั้งสำคัญ นั่นก็คือเรื่องราวของกองทัพเรือที่นำเรือรบเก่าที่ปลดระวางแล้วนะครับ แต่แทนที่จะปล่อยให้เป็นเศษเหล็กเก่าๆไป ก็กลับนำลงสู่ทะเลนะครับ นี่คือการนำเรือรบหลวง ชื่อเรือรบหลวงครามนะครับนำลงสู่ พื้นทะเลนะฮะในบริเวณเกาะไผ่ครับ พัทยาชลบุรีนี่เองนะครับ แล้วก็สำรวจธรรมชาติได้ติดตามไปถ่ายทำภาพของเรือ ลงไปสู่ท้องทะเลเป็นครั้งแรกของกองทัพเรือ และครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ ติดตามชมได้แล้วครับ
สำรวจธรรมชาติ ได้เข้าไปบันทึกภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ หลังจากประสานงานกับกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ซึ่งได้แจ้งกำหนดวันที่จะนำเรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเล คณะทำงานทั้งในส่วนของกองทัพเรือและเมืองพัทยา จึงเดินทางเข้าสู่เกาะไผ่30 มกราคม 2546 เรือหลวงครามลอยลำอย่างสง่างามอยู่หน้าเกาะไผ่ แวดล้อมด้วยเรือหลวงคีรีรัตน์ซึ่งจะเป็นเรืออำนวยการในการปฏิบัติครั้งนี้ ส่วนเรือหลวงแสมสาร เรือหลวงแรดทำหน้าที่เป็นเรือสนับสนุน และเรือหลวงโกลัมจะทำหน้าที่เป็นฐานปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการพิเศษกองเรือภาคที่ 1และชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ บนเรือหลวงคีรีรัตน์คณะทำงานของกองทัพเรือเมืองพัทยาและแขกที่ได้รับเชิญมาร่วมเป็นสักขีพยาน รอเวลาให้ชุดปฏิบัติงานตรวจสอบความเรียบร้อยของเรือหลวงครามเป็นครั้งสุดท้าย 40 ปีของการปฏิบัติภารกิจอยู่เหนือน่านน้ำไทยของเรือหลวงคราม กำลังจะกลายเป็นความทรงจำอีกหน้าหนึ่งที่ชาติไทยต้องจารึกไว้ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้ไป เรือยกพลขึ้นบกขนาดกลางของราชนาวีไทยลำนี้จะต้องรับภารกิจใหม่ ในการเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติใต้ทะเลณเกาะไผ่แห่งนี้ พักไปพบกับผู้สนับสนุนงานสำรวจธรรมชาติแล้วกลับมาชมภาพประวัติศาสตร์ของเรือหลวงครามครับ เกาะไผ่ อยู่ห่างจากชายฝั่งพัทยาประมาณ 11 ไมล์ทะเล หรือประมาณ 20 กิโลเมตร เป็นเกาะที่อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ จึงยังคงสภาพธรรมชาติไว้ได้อย่างสมบูรณ์ วันนี้เรือหลวงครามลอยลำอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะไผ่ ห่างจากฝั่งเกาะไผ่ประมาณ 700 หลา ผูกตรึงสมอหัวท้ายให้หัวเรือหันไปทางทิศใต้ ท้ายเรืออยู่ทางทิศเหนือ ขนานไปกับเกาะไผ่ ลอยลำอยู่อย่างนิ่งสงบ ในเวลาเดียวกัน เรือหลวงแสมสารเข้าเทียบเรือหลวงคีรีรัตน์เพื่อรับเสนาธิการกองเรือยุทธการพลเรือโทสมใจวัฒนโยธิน เข้าไปตรวจสอบสภาพเรือหลวงครามเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนดำเนินการนำเรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเล เรือหลวงครามในขณะนี้ได้ถูกถอดอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับเรือออกไปหมดแล้ว คงเหลือเพียงเฉพาะลำเรือที่ได้มีการเจาะช่องภายในตัวเรือเพิ่มขึ้น เพื่อความปลอดภัยสำหรับนักดำน้ำที่จะเข้าภายในตัวเรือ นอกจากนี้ทางกองทัพเรือได้ทำความสะอาดเรือ กำจัดคราบน้ำมันภายในตัวเรือ เพื่อไม่ให้เกิดมลพิษในทะเลขึ้นหลังจากที่เรือลงสู่ท้องทะเลแล้ว เรือหลวงครามเป็นเรือยกพลขึ้นบกขนาดกลาง ซึ่งทางกองทัพเรือได้รับมอบจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ตามโครงการช่วยเหลือทางทหาร มีระวางขับน้ำปกติ 513 ตัน ระวางขับน้ำเต็มที่ 912 ตัน ความยาวลำเรือ 61.50 เมตร กว้าง 10.51 เมตร กินน้ำลึก 1.27 เมตร เรือหลวงครามได้รับการต่อจากอู่บริษัทบราวน์ชิพบิลดิ้งเมืองฮูสตันมลรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา วางกระดูกงูเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2488 ปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2488 หลังจากกองทัพเรือไทยรับมอบเรือหลวงครามจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เรือหลวงครามได้ขึ้นระวางประจำการในกองทัพเรือไทย ตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2505 ได้รับหมายเลขประจำเรือคือหมายเลข 732 ในขณะประจำการเรือหลวงครามติดอาวุธปืนกล 40/60 มิลลิเมตร 1 กระบอก และปืนกล 20 มิลลิเมตร 4 กระบอก ในการขับเคลื่อนของเรือหลวงครามใช้เครื่องยนต์ดีเซลจำนวน 2 เครื่อง ทำความเร็วมัธยัสถ์ 12 นอต และความเร็วสูงสุด 13.50 นอต มีรัศมีทำการความเร็วสูงสุด 2,281 ไมล์ และรัศมีทำการความเร็วมัธยัสถ์ 2,850 ไมล์ หลังจากปฏิบัติการภารกิจรับใช้ประเทศไทยมาเป็นเวลา 40 ปี กองทัพเรือจึงปลดระวางประจำการเรือหลวงคราม และนำเรือหลวงครามมาจัดสร้างเป็นอุทยานใต้ทะเล ในโครงการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ 50 พรรษา
อยู่ด้านหลัง ส่วนตัวนี้ออก GPS กับ
การนำเรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเล คณะทำงานได้ทำวาล์วขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 นิ้วจำนวน 4 ลิ้น บริเวณท้ายเรือเพื่อเร่งให้น้ำทะเลเข้าเรือ
ด้านนี้นะครับเป็นทางด้านกาขวานะครับ จะเป็นลิงก์ เปิดวาล์วเข้านะเปิดวาล์วน้ำเข้าเรือนะครับทางด้านกาขวานะครับ
วาล์วทุกตัวถูกตรวจเช็คการทำงาน เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถนำน้ำเข้ามาภายในตัวเรือ เมื่อทุกอย่างได้รับการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญครับ
เอา ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะเปิดวาล์วตรงนี้นะครับนะ เปิด sea chest ซ้ายขวานะครับเปิดเสร็จแล้ว มาไปที่ตรงกลาง แล้วเปิด sea chest ตัวใหญ่ หน้าท้องเรือ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับ ตรงกลางจาก ตอนนี้ น้ำเข้าเรือต่างๆพร้อมดำเนินการในขั้นตอนที่2ขออนุญาต ดำเนินขั้นตอนที่2นำเรือคามาสู่ท้องทะเลครับ เปิด
น้ำที่ไหลเข้ามาในตัวเรือ จะเป็นน้ำหนักกดให้เรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเล ชุดทำงานจึงถอนกำลังออกจากเรือหลวงคราม ลงมาเฝ้าดูอยู่บนเรือยางที่ลอยลำสนับสนุนอยู่รอบๆเรือหลวงคราม ภาพของเรือหลวงครามในขณะนี้ น้ำทะเลได้ไหลเข้าตัวเรือผ่านไปได้ 15 นาที ท้ายเรือเริ่มถูกกดลงต่ำ เรือยางที่มีชุดปฏิบัติการพิเศษ
อยู่นู่นใช่ไหม
ประจำกองเรือภาคที่1ยังคงลอยลำเฝ้าสังเกตอาการของเรือหลวงครามอยู่ จนกระทั่งเวลาผ่านไปแล้ว38นาที อาการของเรือหลวงครามยังไม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ชุดทำงานได้วางแผนกันไว้ ชุดปฏิบัติการพิเศษจึงตัดสินใจขึ้นไปตรวจสอบในตัวเรืออีกครั้ง น้ำทะเลกำลังไหลเข้ามาในตัวเรือ ห้องเครื่องส่วนหนึ่งจมอยู่ใต้น้ำ อัตราไหลของน้ำเข้าสู่ตัวเรือยังคงสม่ำเสมอ ชุดปฏิบัติการจะรอดูอีกสักระยะ บนเรือหลวงโกลัมซึ่งเป็นฐานของชุดปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆกำลังปรึกษาหารือถึงการปฏิบัติขั้นต่อไป หากเรือหลวงครามยังรักษาระดับไว้ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากที่เป็นอยู่ขณะนี้ เวลาผ่านไปแล้ว3 ชั่วโมงครึ่ง ท้ายเรือหลวงครามจมลงไปประมาณ2 เมตร ชุดปฏิบัติการพิเศษกลับขึ้นไปตรวจเช็คบนเรือหลวงครามอีกครั้ง ระดับน้ำในตัวเรือเริ่มนิ่งจนแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง ชุดปฏิบัติการจึงตัดสินใจขออนุญาตใช้แผนปฏิบัติที่2
จากที่มาดูสภาพตัวเรือเนี่ย ในอัตรา การไหลเข้าของน้ำมายังตัวเรือ น้อยมากครับ
เรือหลวงแรดและเรือหลวงแสมสารถูกเรียกเข้ามาใกล้เรือหลวงคราม แผนปฏิบัติที่2คือให้เรือหลวงแสมสารเข้ามาทางกราบซ้ายของเรือหลวงคราม เพื่อฉีดน้ำเข้าถังอับเฉาที่อยู่ทางส่วนท้ายของเรือหลวงคราม เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำเข้าเรือโดยมีเรือหลวงแรดเป็นเรือช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน ท้ายเรือหลวงครามจมลงไปมากกว่าเดิม10 นาทีแรกผ่านไป เรือหลวงแสมสารหยุดการฉีดน้ำเข้าใส่ตัวเรือหลวงคราม ชุดปฏิบัติการในเรือยางเฝ้าดูอาการของเรือหลวงคราม
ตอนนี้ เชือกท้ายเรือหย่อน
น้ำที่ฉีดใส่ตัวเรือคงกำลังไหลมาทางท้ายเรือ น้ำหนักของน้ำในส่วนท้ายทำให้หัวเรือเชิดขึ้นแสดงว่าการฉีดน้ำได้ผล เรือหลวงแสมสารจึงเริ่มฉีดน้ำเข้าเรือหลวงครามอีกครั้ง ท้ายเรือหลวงคราม ถูกน้ำหนักของน้ำที่ฉีดเข้าไปจนมีอาการเอียงไปทางท้ายเรืออย่างเห็นได้ชัด เมื่อเรือหลวงแสมสารหยุดฉีดน้ำเราสังเกตได้ว่าหัวเรือถูกกระดกสูงขึ้น ส่วนท้ายเรือจมลงในน้ำเร็วขึ้น แสงอาทิตย์คล้อยลงใกล้ผิวน้ำ เรือยางของชุดปฏิบัติการพิเศษวนตรวจดูอาการของเรือหลวงคราม ซึ่งขณะนี้ท้ายเรือจมลงไปเกือบมิดน้ำแล้ว ภาพที่กำลังเกิดขึ้นนี้จะเป็นภาพสุดท้ายที่ประชาชนไทยจะได้เห็นเรือหลวงครามอยู่เหนือผืนน้ำ ปฏิบัติการนำเรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเลกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย นักดำน้ำของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือจะดำลงไปตรวจดูสภาพเรือหลวงครามใต้น้ำว่าจมอยู่ในลักษณะใด อีกสักครู่กลับมาชมครับ แสงอาทิตย์ลำสุดท้ายทาบทาเป็นรัศมีงดงามกระทบผิวน้ำ ภาพเรือหลวงครามลอยลำอยู่หน้าเกาะไผ่ตลอดวันที่ผ่านมานี้ ได้เหลือเพียงทุ่นสองลูกแสดงตำแหน่งหัวเรือและท้ายเรือของเรือหลวงคราม ซึ่งบัดนี้ลงไปนิ่งสงบอยู่ที่พื้นท้องทะเล นักดำน้ำของชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสงครามพิเศษทางเรือดำลงไปยังจุดที่เรือหลวงครามอยู่ พร้อมกล้องบันทึกภาพวิดีโอใต้น้ำเพื่อสำรวจดูสภาพของเรือหลวงครามหลังจากลงสู่ท้องทะเล น้ำทะเลช่วงผิวน้ำยังขุ่น ตะกอนที่เกิดขึ้นขณะเรือลงสู่ท้องทะเลยังไม่จางไป เมื่อผ่านชั้นตะกอนน้ำไปจึงมองเห็นเรือหลวงคราม พื้นท้องทะเลตรงจุดนี้เป็นพื้นทราย ไม่มีแนวปะการัง เรือหลวงครามลงไปอยู่ในลักษณะหูเรือตั้งตรง บนพื้นท้องทะเลในแนวทิศเหนือใต้ขนานกับเกาะไผ่ คือลอยลำอยู่บนผิวน้ำอย่างไร ก็ลงไปอยู่ที่พื้นท้องทะเลอย่างนั้น ความลึกที่ท้องเรือติดพื้นทรายอยู่ที่แนวน้ำลึก 26.1 เมตร ส่วนเสากระโดงเรืออยู่ลึกจากผิวน้ำลงไป 6.7 เมตร จากระดับน้ำลงต่ำสุด สภาพของเรือหลวงครามทุกอย่างปกติเรียบร้อย ไม่มีส่วนใดเสียหาย ในขณะที่นักดำน้ำสำรวจอยู่ใต้น้ำบนเกาะไผ่เจ้าหน้าที่กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือดำเนินการวัดพิกัดของเรือหลวงครามเพื่อนำพิกัดนี้ไปกำหนดไว้บนแผนที่เดินเรือ ให้เรือทุกลำได้ทราบตำแหน่งใต้น้ำของเรือหลวงคราม ปฏิบัติการนำเรือหลวงครามลงสู่ท้องทะเลสำเร็จไปอย่างเรียบร้อยในวันนี้ 7 วันต่อมา ทีมงานสำรวจธรรมชาติได้เดินทางพร้อมชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ มายังบริเวณเรือหลวงครามอีกครั้งเพื่อเก็บภาพใต้น้ำและสำรวจดูสภาพที่เกิดขึ้นกับเรือหลวงคราม เมื่อเราเดินทางมาถึงได้พบเรือของเจ้าหน้าที่อุทกศาสตร์ กำลังนำทุ่นไฟสำรองลงน้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์หมายเขตแสดงที่เรือจม ลักษณะทุ่นจะเป็นรูปกรวยสีเหลือง มีเครื่องหมายกากบาทสีเหลืองที่ยอดทุ่น พร้อมไฟวับสีเหลืองทุก4 วินาที เพื่อชาวเรือที่เดินเรือผ่านได้ทราบว่ามีเรือจมอยู่ใต้น้ำ ทะเลวันนี้มีคลื่นลมแรง ทำให้ใต้น้ำเต็มไปด้วยตะกอนขุ่น เรือหลวงครามตั้งลำนิ่งสงบราวกับรอคอยการมาเยือนของเพื่อนเก่า วันนี้ ชุดปฏิบัติการพิเศษจะลงมาตัดเชือกมัดถังน้ำ200 ลิตรที่ทำเป็นทุ่นรักษาอาการจม บริเวณหัวเรือหลวงครามออก ให้ถังน้ำลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเพราะหากปล่อยทิ้งไว้อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อนักดำน้ำที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเรือหลวงคราม ทีมนักดำน้ำดำดูรอบเรือหลวงครามและห้องส่วนต่างๆของเรือซึ่งได้รับการเจาะเป็นช่องให้นักดำน้ำเข้าออกได้สะดวก สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเริ่มเข้ามาเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของลำเรือ ปลาสองสามฝูงว่ายวนมาให้เห็น อีกไม่นานเรือหลวงครามคงเป็นบ้านหลังใหม่และหลังใหญ่ของสรรพชีวิตใต้ทะเล ให้ผู้คนได้เข้ามาศึกษาระบบนิเวศและชีวภาพทางทะเล ภารกิจใหม่ของเรือหลวงครามณอุทยานใต้ทะเลเกาะไผ่ กำลังเริ่มขึ้น และจะดำเนินไปเช่นนี้ชั่วนิรันดร์ครับ
ท่านผู้ชมครับใต้ท้องทะเลนั้น นอกจากมีพื้นทรายและพื้นโคลนที่ว่างเปล่าแต่วันนี้นะครับทางกองทัพเรือได้จมเรือคลามนะครับลงไปอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็เกิดธรรมชาติใหม่ๆขึ้นในท้องทะเลบริเวณนั้นนะครับเรือคลามที่เคยรับใช้กองทัพ ปกป้องอธิปไตยให้กับแผ่นดินนะครับบัดนี้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ของปลาและปะการังนะครับสัตว์ทะเลต่างๆจะมาแวะเวียนนะครับอยู่ที่บริเวณนั้นเสมอๆเสมือนว่าได้บ้านหลังใหม่นะครับแล้วก็อีกเช่นกันนะครับต่อไปจุดนี้อาจจะเป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวนักประดาน้ำทั้งหลายนะครับมาดำดูป่ามาดูเรือที่ถูกจมนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของกองทัพเรือที่ร่วมกับ การอนุรักษ์ธรรมชาตินะครับสิ่งแวดล้อมครับสำหรับสัปดาห์นี้พวกผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับสำรวจธรรมชาติได้สัปดาห์หน้าครับสวัสดี